สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาฝึกอ่านภาษาอังกฤษ อี พี หนึ่ง นะคะ เล่มนี้ Hello Hello หนึ่ง นะคะ อ่ะพร้อมแล้วก็ไปดูข้างในกันเลยค่ะ หน้าที่หนึ่ง เราจะเจอรูปอะไรเอ่ย อ่ะทบทวนภาษาอังกฤษนะคะ พร้อมแล้วอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ A B C D E F G H I J K L M อีกรอบค่ะ A B C D E F G H I J K L M ไปหน้าถัดไปเลยค่ะ หน้าที่สี่นะคะ ตัวแรก N O P Q R S T U V W X Y Z อีกรอบค่ะ N O P Q R S T U V W X Y Z ต่อไปเรามาทบทวนภาษาอังกฤษ A ถึง Z โดยใส่คำศัพท์นะคะ ตัวที่หนึ่ง A A ant มด B B boy เด็กผู้ชาย C C cat แมว D D dog สุนัข E E egg ไข่ F F fish ปลา G G girl เด็กผู้หญิงนะคะ H H house บ้าน I I ice น้ำแข็ง J J jar โอ่งขวดโหลหรือกระปุกนะคะ K K ไข่ว่าว อีกรอบนะคะ A A ant มด B B boy เด็กผู้ชาย C C cat แมว D D dog สุนัข E E egg ไข่ F F fish ปลา G G girl เด็กผู้หญิงนะคะ H H house บ้าน I I ice น้ำแข็งนะคะ J J jar โอ่งขวดโหล หรือกระปุกนะคะ K K ไข่ว่าว ไปต่อเลยค่ะ ต่อกันเลยนะคะ L L lion สิงโต M M monkey ลิง N N nest รังนก O O orange ส้ม P P pencil ดินสอ Q Q queen พระราชินี R R ruler ไม้บรรทัด S S snake งู T T train รถไฟ U U umbrella ร่ม V V vase แจกันนะคะ อีกรอบนะคะ L L lion สิงโต M M monkey ลิง N N nest รังนก O O orange ส้ม P P pencil ดินสอ Q Q queen พระราชินี R R ruler ไม้บรรทัด S S snake งู T T train รถไฟ U U umbrella ร่ม V V vase แจกันนะคะ ต่อเลยค่ะ W whale ปลาวาฬ X X-ray Y Y yo-yo ลูกดิ่ง Z Z zebra ม้าลายนะคะ ทบทวนอีกรอบค่ะ W whale ปลาวาฬ X X-ray Y Y yo-yo ลูกดิ่ง Z Z zebra ม้าลายค่ะ อ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย